สวัสดีค่ะ ดิฉันรดารัตน์เลิศประเสริฐจิตค่ะ วันนี้จะสาธิตการพับผ้านะคะ ในรูปแบบ แจกันคู่ค่ะ เริ่มจากการหงายผ้า เช็ดปากนะคะ ขนานกับลำตัวนะคะ พับให้เป็นสี่ท่อนค่ะ เริ่มจากพับครึ่งแรกก่อนนะคะ
โอ้ยพูดแล้วท่านเถอะไม่ได้อะไรผมไม่ฟัง
รีดให้เรียบค่ะ หลังจากนั้นพับอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ได้สี่ท่อนนะคะ รีดให้เรียบค่ะ พับครึ่งกึ่งกลางของผ้าค่ะ หลังจากนั้นกางออกนะคะ พับชายสองข้างเข้าหากึ่งกลางผ้าค่ะ เพื่อจะแบ่งผ้าเป็นสี่ส่วนนะคะ หลังจากนั้น ให้เราพับมุม เริ่มจากด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อนก็ได้นะคะ พับมุมให้เป็นสามเหลี่ยมครึ่งหนึ่ง สองครั้ง เพื่อให้เป็นรูปโคนนะคะ หลังจากนั้นมาพับทางด้านขวา พับให้เป็นสามเหลี่ยมครึ่งหนึ่งเหมือนกันกับข้างซ้ายนะคะ และพับอีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นรูปโคน หลังจากนั้น ให้พับ ทะแยงมุมเริ่มจากทางด้านขวาก่อนนะคะ ขึ้นไปข้างบนของผ้า และพับทางด้านซ้ายทบขึ้นไปในลักษณะเดียวกัน รีดให้เรียบค่ะ หลังจากได้ตามขั้นตอนนี้แล้วให้ทบ ผ้าทางด้านซ้าย เฉียงลงมาให้เหลือปลายด้านล่างเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ ม้วนผ้าที่พับเข้ามาเมื่อกี้จากทางขวามือหงายออกมา เพื่อที่จะได้เป็น ทรงของ แจกัน ใบแรก หลังจากนั้นม้วนผ้าที่เหลือทางขวา กลับขึ้นมาทับผ้าที่เราม้วนเป็น แจกันแล้ว และม้วนผ้าที่เหลือทางด้านซ้ายมืออีกครั้ง เพื่อที่จะได้เป็น แจกันอีกหนึ่งใบ หลังจากนั้น ก็ตัดให้เรียบ เพื่อที่จะได้เป็น แจกันที่สวยงาม